สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีกสูตรที่สอง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สองลาวสองไทย สองบนจับคู่ ประจำวันที่หนึ่ง ทับหกทับหกแปด เราจะย้อนดูที่ สองหกหก สองสองเจ็ด ล่างไปที่แปดห้า ใช้แค่นี้แหละ เราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง แปดห้านะคะ บวกสองคงที่ หมื่นหนึ่งครั้ง พันสองครั้ง บวกแปดคงที่ ก็คือสองบวกหกบวกแปดบวก สอง หกบวกสองบวกแปดเท่ากับ สิบหกและเจ็ดแปด ได้แปด แปดเก้าศูนย์รู้ป่าวว่า แปดบวกห้าเป็นสาม สิบได้หก บวกสองเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์ บวกสองบวกสองนี่เป็นเป็นอะไร คู่ขี้เนาะ จับคู่กันก็คือแปดหก แปดแปด แปดศูนย์ สามหก สามแปด สามศูนย์ หลักร้อยเอาเอานี่แหละแสนคูณ แสนสองครั้งก็คือสี่ หมื่นคือหก บวกเจ็ดเท่ากับ สิบได้เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสามเลขออกไปที่ เจ็ด แปดแปด แปดสามตัวยังหัวเราะอยู่เลย สามแปดแปด ไม่ได้เอาได้นี่ เลขออกไปที่ สามแปดแปดกับ แปดแปด ขีดเยอะไม่ได้มันดำ <laughs> ดำปิ๊กเลย ต่อมาเลขที่ออกก็คือสอง หนึ่งสาม สามแปดแปด ล่างมาที่ศูนย์หก เราใช้เหมือนเดิมแสนหนึ่งครั้งหมื่นหนึ่งครั้งสิบล่างบวกสองคงที่ หมื่นสองครั้ง บวกแปดคงที่ ก็คือสอง บวกหนึ่ง บวกศูนย์บวกสอง หนึ่งบวกหกบวกแปด สองบวกสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ หกเจ็ดได้ห้าอีก แปดบวกหกเป็นสิบสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้า จับคู่ก็คือ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หลักร้อยเราจะใช้ แสนสองครั้งสองสองเป็นสี่ หมื่น หนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่ บวกเจ็ดคงที่เลยจ้ะ อันนี้สองครั้งอันนี้หนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่ หลักร้อย เจ็ดบวกห้าเป็นสอง เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสองสองแล้วสาม สาม สามเป็นบวกหกเป็นเก้า บวกหนึ่งบวกหกนะคะ ก็คือ เอามาเลยสอง ศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้า เลขบนที่สามศูนย์เก้า มันจับไม่แม่นเหมือนที่ออกนะคะ <laughs> จับไม่แม่นเหมือนที่จะออกนะคะ เลขออกไปที่ ศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า อ้าวไปขีดตรงนี้ซ้ำ ว้ายสุดท้ายท้ายสุดมันจะแม่นเหมือนที่จะออกไหม สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า แปดเจ็ด แสนหนึ่งครั้งหมื่นหนึ่งครั้งสิบ ล่างบวกสองคงที่ หมื่น พันสองครั้งบวกแปดคงที่ ก็คือ สอง บวกห้า บวกแปดบวกสอง ห้า สองหนึ่งเป็นสอง บวกแปดคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบห้าแล้วหกเจ็ดได้เจ็ด บวกสองบวกห้า เป็นสอง แปดสิบได้ห้า ห้าบวกสองห้าแล้วหกเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเหมือนตัวนี้เลย ผิดถูกขออภัยนะคะ ก็คือ จับคู่ก็คือเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ หลักพันหลักร้อยเราใช้พันสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่ หมื่นหนึ่งครั้งนะคะ สองสองเป็นสี่ บวกห้าบวกเจ็ด นี่คือหลักร้อยนะคะ สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สองสี่ห้าหก สองสี่ห้าหกได้หก เจ็ด สาม บวกหกนะคะบวกหนึ่งบวกหก ก็คือหก สองห้า เจ็ด สองห้า สาม สองห้า ตัวอื่นจับใส่เองนะคะ จับใส่ตัวเดียวนี่แหละ เจ็ดห้าก็ได้ นี่จะสองเจ็ดสองเก้า เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไป จับเยอะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะว่าเลขเยอะ เน้นไปตัวนี้ เจ็ดห้าสอง หรือว่าสามจะมาอีก หรือว่าหกจะมา สองหาง สามไม่ต้องเพราะมันมาแล้ว เป่าให้มัน มันจะได้แต้มชัดๆนะ สองหางกันไว้ที่หกสองห้า โอ้ยมืดแฮะ เขียนย้ำ เขียนย้ำๆซ้ำๆ ชอบตัวนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ว่าเฮ็ดหยังบ่ลืมแล้ว แก้ให้แล้วนะคะ ที่ที่บวกผิดล่างบวกผิดสูตรที่สองนะ <laughs> สูตรที่สองบวกผิดแล้วแก้ให้แล้วนะคะ แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอโทษขออภัย สูตรที่สองนี่สูตรนี้ได้ผิด แก้ให้แล้วนะคะ บวกผิดมันได้สามสี่หนึ่ง มันได้สามสี่หนึ่ง บวกเอามาแล้ว ใครชอบเจ็ดเก้าก็เอาไป เจ็ดเก้า ถ้าเจ็ดเก้านี่มันจะมาเจ็ดเจ็ดเก้า เอฟ ซี ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า